ฟังเสียงโป้งแล ฟ้าแดงตะวันตกดิน ฝนตกรินริน ได้ยินเขียดจะนาร้องเขียดโม่และเขียดขาคำเต้นรำส่งเสียงดังก้อง ฝนตกทั่วทั้งทุ่งทองรวมฉลองน้ำนองกราวเกลียวลมโบยโบกกระโชกพัดต้องไกลสาว18หนาว บ่มีชายมาแลเลี้ยว ผู้สาวชาวนาก็ยังทำนาอยู่เพียงผู้เดียว หัวใจเหมือนข้าวคอยเกี่ยวได้แต่เลี้ยวหาใครสักคน มีหน้าดำหน้าดอนและหน้าหวานน้องบ่เกียจคร้านถึงแม้จะเป็นคนจน ฝนตกแดดออกน้องก็ยังสู้ทน เหมือนข้าวคอยฝนรอคนมาเกี่ยวไป ชาวนาร้อยล้าน ผู้ชายเคยได้ยินบอก ถ้าแม่และพ่อน้องขายที่นาวันใด เมื่อรู้แล้วพี่จะบ่ช้าอยู่ใย มามาไวไว มารับสะใภ้เงินแสน
สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่น้องค่ะ ตุ้มพินซิ่งเสดิร์ดนะคะ พี่น้องมือนี้ cover ผลงานเพลงสะใภ้เงินแสนค่ะ ของท่านอาจารย์สมยศดงภูยาวนะคะเพิ่นแต่งไว้ แม่ป้อมมาแล้วนะคะ ห่างหายไปนานนะคะ น้องบูพินโตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ เต้นก่อนลูก
ฟังเสียงโป้งแลงฟ้าแดงตะวันตกดิน ฝนตกรินริน ได้ยินเขียดจะนาร้องเขียดโม่และเขียดขาคำเต้นรำส่งเสียงดังก้อง ฝนตกทั่วทั้งทุ่งทองรวมฉลองน้ำนองกราวเกลียวลมโบยโบกกระโชกพัดต้องไกลสาว18หนาว บ่มีชายมาแลเลี้ยว ผู้สาวชาวนาก็ยังทำนาอยู่เพียงผู้เดียว หัวใจเหมือนข้าวคอยเคี้ยวได้แต่เลี้ยวหาใครสักคน มีหน้าดำหน้าดอนและหน้าหวานน้องบ่เกียจคร้านถึงแม้จะเป็นคนจน ฝนตกแดดออกน้องก็ยังสู้ทน เหมือนข้าวคอยฝนรอคนมาเกี่ยวไป ชาวนาร้อยล้าน พี่ชายเคยได้ยินบอก ถ้าแม่และพ่อนั้นขายที่นาวันใด เมื่อรู้แล้วพี่จะมัวช้าอยู่ใย มามาไวไว มารับสะใภ้เงินแสน
ค่ะพี่น้องในช่วงสถานการณ์นะคะโรคโควิด -19 ระบาดค่ะขอเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องเฮาเด้อค่ะผ่านมันไปให้ได้ค่ะเบิ่งแยงรักษาสุขภาพเจ้าของก็แล้วกันนะคะ พี่มานี่ลูก นี่มารอบ๊ายบายแล้ว จังใดก็ขอฝากช่องตุ้มพินซิ่งเสดิร์ดนำเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งแยงหักแพงกันไปโดนๆก็แล้วกันค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจีบม้วนยืดเก็บ อ่ะ เดี๋ยว test ท่าเมื่อกี้ค่ะ